สวัสดีค่ะ มาเปิดประเด็นร้อนๆกันหน่อยดีกว่า กับเรื่องที่ครม.เพิ่งเคาะมาตรการภาษีใหม่ออกมา เขาบอกว่าจะดัน Soft Power วงการศิลปะไทยให้ปัง ฟังครั้งแรกก็ เฮ้ย ดูดีนะ ซื้องานศิลปะลดหย่อนภาษีได้เป็นแสน ศิลปินก็หักค่าใช้จ่ายได้เยอะขึ้นอีก
ครับ ก็มีออกมา 2 เรื่องหลักๆ เลย เรื่องแรกก็คือฝั่งคนซื้อเนาะที่สามารถนำค่าซื้องานศิลปะไปลดหย่อนภาษีได้ ตามที่จ่ายจริงแต่ว่าสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีภาษี
อือหือ100,000เยอะอยู่นะ
ครับ แต่ว่ามีผลแค่ 3 ปีนะ เริ่มปี 68 ถึงสิ้นปี 70 ส่วนที่ 2 ก็คือฝั่งศิลปินผู้สร้างสรรค์เอง อันนี้จะดีหน่อย คือให้หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้เพิ่มขึ้น จากเดิม 30%ก็เป็น 60%ไปเลย
60%เลยเหรอ
ครับ อันนี้ปรับถาวรเลย เริ่มปีภาษี 68 เหมือนกัน
ฟังเผินๆเหมือนจะดีงามพระราม8เลยเนาะ win-win ทั้งคนซื้อคนขายศิลปิน happy คนซื้อก็ลดหย่อนได้ แต่ พอไปขุดดูรายละเอียดลึกๆเท่านั้นแหละโดยเฉพาะไอ้เรื่องลดหย่อนภาษีให้คนซื้อนะคะอือหือกลิ่นดราม่าโชยมาแต่ไกลเลย มันมีเงื่อนไขอะไรยุบยับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นที่เขาคุยกันเยอะๆ ก็คือตรงนี้แหละครับ ไอการจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเดินเจอชอบงานใครก็ซื้อแล้วเอาไปลดหย่อนได้เลยนะ คือมันมีข้อจำกัดอยู่
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
ต้องซื้อจากศิลปินที่เรียกว่ามีโปรไฟล์นิดหนึ่ง คือต้องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ หรือไม่ก็เป็นศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์ที่ทางสสรเขารับรอง
สสรนี่คือสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยใช่ไหมคะ
ครับผม หรืออีกกลุ่มก็คือศิลปินทั่วไปที่ไปขึ้นทะเบียนไว้กับสสรแล้วเท่านั้น
โห เอาละสิ ดอกจันตัวเท่าบ้านเลย
ยังไม่หมดนะครับ ถ้าเกิดไปซื้อผ่านบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือมูลนิธิ สมาคมอะไรพวกนี้ ก็ยังต้องเป็นงานของศิลปิน 3 กลุ่มที่ว่ามานี้อยู่ดี
อ้าว แล้วเอกสารล่ะ
เอกสารก็ต้องเป๊ะเลยครับ ต้องมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ หรือถ้าไม่มีก็ต้องเป็นใบรับที่มีรายการครบถ้วน ชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของทางผู้ซื้อผู้ขาย
โอ้โห ฟังแล้วปวดหัวแทนเลย คือถ้าเป็นศิลปินอิสระตัวเล็กๆ หรือแกลเลอรี่ห้องแถว เขาจะทำเอกสารพวกนี้ไหวเหรอ มันดูยุ่งยากมากเลยนะ
นั่นแหละครับ คือปัญหาที่หลายคนกังวล
ชัดเลย แบบนี้แปลว่า ถ้าสมมติเราไปเดินงานอาร์ตแฟร์ไปเจอศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงมากๆ งานดีมาก แต่เขายังไม่มีตำแหน่งยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนอะไร หรือเราอยากสนับสนุนน้องๆ ที่ทำอาร์ตทอยน่ารักน่ารักขายเองตามตลาดนัดอินดี้ก็คืออดลดหย่อนภาษีไปโดยปริยาย ถูกไหมคะ
ถ้าตามเงื่อนไขที่ออกมาก็เป็นแบบนั้นครับ
แบบนี้คำถามตัวโตๆเลยนะ ตกลงนโยบายนี้มันออกมาช่วยใครกันแน่ มันช่วยศิลปินตัวเล็กตัวน้อยที่แบบกำลังต้องการแรงส่ง ต้องการกำลังใจจริง ๆ หรือเปล่า หรือสุดท้ายมันก็วนไปช่วยแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่ ๆ ที่เขาก็ขายงานได้ราคาดีอยู่แล้ว กับคนซื้อกลุ่มเดิมๆที่มีกำลังซื้อสูงอยู่แล้วกันแน่ ฟังดูเหมือนจะมีคำถามเยอะแยะเลย ทั้งที่เป้าหมายที่รัฐบาลเขาบอกนี่สวยหรูมากนะ ดัน Soft Power เพิ่มยอดซื้อขายปีละ100 ล้าน กระตุ้นศิลปิน สร้างงาน ดึงดูดท่องเที่ยวอื้อหือฝันใหญ่เลย
ครับ มันเลยเกิดคำถามต่อมาว่า ไอ้ลดหย่อน100,000เนี่ย มันจูงใจใครกันแน่ พูดกันตรงๆงานของศิลปินที่เข้าเกณฑ์เนี่ย ราคาหลักหมื่นไปปลาย หลักแสนหลักล้านก็มีเยอะ คนทำงานทั่วไปเงินเดือนชนเดือน จะไปซื้อไหวไหม
อืม
หรือสุดท้ายมันก็เป็นแค่ส่วนลดภาษีให้คนที่มีกำลังซื้อสูงอยู่แล้ว ให้เขาซื้อของสะสมเข้าบ้านได้สบายกระเป๋าขึ้นอีกนิด อย่างที่คนในเน็ตเขาแซวกันแรงๆว่า นโยบายเอื้อคนรวยชัดๆ ไม่ก็คนทำงานประจำไม่มีปัญญาไปประมูลหรอกโว้ยอะไรแบบนี้
โห คอมเมนต์ตรงไปตรงมามาก
คือคอมเมนต์นี่มาเต็มเลย แนวๆว่า แบบนี้ก็ฟอกเงินกันสะดวกเลยสิ ศิลปินรายย่อยตายเรียบเหมือนเดิม สุดท้ายก็สนับสนุนแต่งานแนวอนุรักษ์นิยม ศิลปินตัวเล็กๆ ศิลปินอินดี้อดแดกไปตามระเบียบ
โห คำแรงๆ ทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีคนตั้งคำถามไปถึงนิยามคำว่าศิลปะที่รัฐจะยอมรับโดยว่ามันคืออะไรกันแน่ ทัศนศิลป์นี่มันรวมถึงอะไรบ้าง งาน digital art NFT งานคราฟต์มันครอบคลุมแค่ไหน หรือนับแค่ภาพวาดประติมากรรมแบบเดิมๆ คือการตีความของหน่วยงานรัฐอย่างสสรเนี่ย มันอาจจะยังเอ็นเอียงไปทางงานทัศนศิลป์แบบดั้งเดิม จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ อะไรพวกนี้หรือเปล่า
อ๋อ แนวอนุรักษ์นิยมหน่อยๆ
อาจจะประมาณนั้นครับ มีคนให้ข้อมูลว่าเขาอาจจะให้น้ำหนักกับงานแนวพุทธศิลป์ หรืออะไรที่ดูไทยๆหน่อย แล้วพวกงานแนวใหม่ๆล่ะ art toy ที่กำลังฮิตฮิต sound art งาน conceptual art จัดวาง ศิลปินกลุ่มนี้จะถูกนับไหม หรือจะกลายเป็นลูกเมียน้อยไป
นั่นสิคะ คือเข้าใจนะว่าอยากกระตุ้นตลาด อยากให้คนซื้องานศิลปะมากขึ้น แต่พอตั้งกติกามาแบบนี้ มันเหมือนตีวงให้แคบลงไปอีก ทั้งๆที่ศิลปินรุ่นใหม่ ศิลปินอิสระ ศิลปินนอกกระแสเนี่ยแหละ คือกลุ่มที่ต้องการโอกาส ต้องการการมองเห็น ต้องการแรงสนับสนุนมากที่สุดเลยนะ กลายเป็นว่านโยบายเหมือนจะดี แต่เอ๊ะ หรือมันจะยิ่งไปขยายช่องว่างระหว่างศิลปินรายใหญ่กับรายเล็กให้มันถ่างมากขึ้นไปอีก
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับว่า ถ้าเป้าหมายจริง ๆ คือการส่งเสริม Soft Power ที่มันต้องหลากหลาย มาจากฐานรากจริง ๆ เนี่ยทำไมกลไกมาถึงออกมาในรูปแบบที่ดูเหมือนจะจำกัดประโยชน์ไว้กับกลุ่มเดิม ๆ ที่แข็งแรงอยู่แล้ว การขึ้นทะเบียนศิลปินกับสสรเองก็เป็นอีกประเด็นนะ ว่ามันมีเกณฑ์ยังไง ใครเข้าถึงได้ง่าย ศิลปินต่างจังหวัดล่ะ แล้วศิลปะแขนงอื่นๆ นอกเหนือจากทัศนศิลป์อีกล่ะ ดนตรี ภาพยนตร์ วรรณกรรม พวกนี้ล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ คำถามเยอะมากทีนี้ มาดูอีกมาตรการหนึ่ง อันที่2ที่ให้ศิลปินหักค่าใช้จ่ายเหมาได้ 60% อันนี้ดูเหมือนจะช่วยตัวศิลปินโดยตรงมากกว่านะ ไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องประเภทศิลปินเหมือนฝั่งคนซื้อ แต่มันพอจริงเหรอคะ แค่ 60%เนี่ย
การหักค่าใช้จ่ายเหมา 60%เนี่ย ข้อดีคือมันสะดวกครับ คือศิลปินมีรายได้เท่าไหร่ก็หักไปเลย 60%เป็นค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมานั่งเก็บใบเสร็จค่าสี ค่าผ้าใบ ค่าเช่าสตูดิโออะไรจุกจิก มันช่วยลดภาระด้านเอกสารบัญชีได้เยอะมาก อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องดี
อืม ก็จริงค่ะ ลดความปวดหัวเรื่องเอกสารไปได้เยอะ
แต่คำถามก็คือแล้วมันเพียงพอไหม ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในภาพรวมของวงการ เพราะปัญหาของศิลปินมันไม่ได้มีแค่เรื่องภาษีไงครับ มันมีเรื่องพื้นที่แสดงงาน การเข้าถึงแหล่งทุน การตลาด การสร้างความเข้าใจในคุณค่าของงานศิลปะที่หลากหลาย คือมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างอีกเยอะมาก
นั่นสิคะ มันเหมือนแก้ได้จุดหนึ่ง แต่ก็ยังทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้อีกเพียบ โดยเฉพาะพอเอาไปเทียบกับมาตรการแรก ที่ดูจะมีปัญหาเรื่องความเท่าเทียมมาก ๆ เลย
ก็สรุปได้ว่ามาตรการนี้ก็มีความพยายามที่ดีนะครับ ที่จะใช้เครื่องมือทางภาษีเข้ามาช่วยกระตุ้นวงการศิลปะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมาพร้อมกับคำถามตัวใหญ่ ๆ เลย ทั้งเรื่องความทั่วถึงว่ามันตกไปถึงศิลปินส่วนใหญ่จริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะเข้าไม่ถึงประโยชน์ในส่วนลดหย่อนจากการซื้อขาย แล้วก็ความเพียงพอของมาตรการฝั่งศิลปินเองด้วยทำให้สุดท้ายก็ต้องกลับมาถามกันว่า ใครคือผู้ได้รับประโยชน์ที่แท้จริงกันแน่ แล้วมันจะช่วยสร้าง Soft Power ที่แข็งแกร่งในระยะยาวได้จริงแค่ไหน
มันก็ชวนให้เราคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าเราอยากจะดันวงการศิลปะไทยให้มันไปได้ไกลกว่านี้ ให้เป็น Soft Power ที่ทรงพลังจริง ๆ แบบที่มาจากข้างในไม่ใช่แค่เปลือก บางทีเราอาจจะต้องมองไปไกลกว่าแค่เรื่องลดหย่อนภาษีที่มันมีเงื่อนไขยุบยับแบบนี้หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเราควรจะหันมาสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่มันเอื้อให้ศิลปินทุกคน ทุกแขนง ทุกระดับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ มีชื่อเสียงหรือยังไม่มีชื่อเสียง ได้มีพื้นที่ ได้มีโอกาส ได้เติบโต แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานเลี้ยงชีพตัวเองได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ก็น่าคิดนะคะว่าเราจะไปถึงจุดนั้นกันได้ยังไง ฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อเล่น ๆ ค่ะ